สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิว เมฟเมฟเมฟนี่ intro เองเลยนี่ มาสไรเดอร์ดีเคดงานจีน บันไดจีน เฮ้ยนี่ครับผมเป็นงานจีนนะครับผม ไม่มี ไม่มีเงินซื้องานแท้อันนี้เป็นมือสองหรือมือสามผมเองก็ไม่รู้นะครับผมโอเค ลักษณะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับผม ของที่เราได้มาก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม ตามนี้เลย โอเค ผมซื้อสายเสริมมาเพิ่มด้วยเผื่อผมเอวใหญ่เกินไปหน่อย มันขาดนิดนึง โอเค ดูเลยนี่ ก็จะเป็น ดี โอ Decade นะครับผม ผมจะมารีวิวพร้อมกับ ดี เอ็กซ์ อันนี้ ดี เอ็กซ์ นะ อันนี้งานจีน ดี เอ็กซ์ ปืนของ ดีเคด นะครับผม โอเค แล้วก็จะมาดูกันเลยว่าเราจะมีอะไรบ้าง อันนี้ไม่มีกล่องนะ โอเค เรามาลอง ลักษณะของ ดี โอ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าใส่ฐานกี่ก้อนนะครับ อันนี้ นี่เลย ก็จะมีใส่ฐานตรงนี้กับตรงนี้ โอ้ นี่เลย ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ดี โอ ก็จะเป็นประมาณนี้ สวยงามมะ สีมาเจนต้า โอเค เรามาเปิดเครื่องกัน เอาใหม่ เดี๋ยวคนไม่เห็น โอเค สีมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ดี โอ Decade จากนั้น เรามาดูตรงนี้กันด้วย อันนี้ก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับผม ใส่ฐานตรงนี้ สาม เอ เอ่อ สาม เอ สามก้อนหรือเปล่า ผมไม่ก็จำไม่ได้ ใส่เองลืมเองนะเนี่ย ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ตัว ลักษณะปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลย อาจจะถลอกหน่อยก็ตามสภาพของเก่าครับผม นี่ ผมใส่การ์ดไว้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ ห้าใบนะครับ อย่าใส่เกินนี้นะ เต็มที่สุด ห้าใบ อันนี้คือใส่ได้การ์ดเต็มที่สุดคือ ยี่สิบ กว่าใบนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ ประมาณ ยี่สิบ ใบครับ เต็มที่เลย อันนี้แบบปิดได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ผมว่าสวยมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับผม นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ผมชอบ ผมเกลียดดาบมากเลย ดูดิ ดาบ อันนี้ก็จะเป็นโหมดดาบนะครับผม ผมรีวิวแบบมั่วๆเลย ไม่สนเลย ดู ดาบฟันใครตายได้ครับนี่ โอ้โห แถม ผม <laughs> ผมเกลียดดาบเล่มนี้มากเลย เนี่ย โอ้โห ผมเปิดเครื่องไว้ก่อนแล้วนะ โอเค เวลาเปิดเครื่องมัน ผมเดี๋ยวผมให้ดูตอนเปิดเครื่องนะครับผม โอเค เวลาเปิดเครื่องมันก็จะเป็น โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงเหมือนรูดการ์ดครับผม เวลาฟันดาบก็กดหนึ่งครั้ง เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค จากนั้นเรามาลองเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกัน จากตรงนี้บิดมาตรงนี้ โอเค มันก็จะกลายเป็นโหมดปืนละ เราต้อง เราต้องกดแช่ไว้นะครับผม ถ้าเราอยากกด เรา มันมีแค่นี้เลย จากถ้าเราอยากกดแบบ แบบเหมือนยิงทีละนัดก็ต้อง เราต้องกดแบบนี้แล้วค่อยเอาเร็วๆ มันทำได้แค่นี้จริงๆ เนี่ย ถ้าจับพอดีมือมากเลยอยู่นะเนี่ย นี่ ถ้า ถ้าไม่นับเรื่องนี้ มันก็ถือว่าพอดีมือครับผม นี่ มันก็มีประมาณนี้เลย ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากกว่านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะทำได้ประมาณนี้ มีไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ นี่เลย เป็นโหมดดาบ โอเค เรามาดูฟังก์ชันเปิดการ์ดกันดูครับ เปิดอันนี้ เซนเซอร์ เซนเซอร์มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ ดิ ชุ้ง ชุ้ง นี่ เซนเซอร์มันจะอยู่ตรงนี้ เวลาเราเอาการ์ดออกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ เซนเซอร์ค่อนข้างไว หรือไม่ก็มีการ์ดไปบังไว้ ตรงนี้ก็เก็บการ์ดได้นะครับผม ตั้งแต่บิวเลย ผมจะรีวิวแค่พื้นๆก็พอนะครับผม ผมไม่ได้มี ผมไม่มี final ของ ไอ Attack ของ Decade ผมจะรีวิวแค่แบบแปลงร่างก็พอนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะรีวิวพวกการ์ดให้หมดเลย มีอะไรบ้างก็ตามนี้ โอเค เรามาดูกันเลยครับผม ดี เค โอ ดี เค เริ่มจาก ดี เค ล่างปกติก่อน แปลงร่าง เราก็จะได้ มาสค์ไรเดอร์ ดีเค มาแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นเรามาลองใช้ final ใบอื่นๆกันดู อันนี้เป็นการรีวิวที่ช้ามากเร็วมาก โอเค เรามาดูตรงนี้กัน ใช้ปืนของ ดีเค ฮะ เออมีแค่นี้แหละครับ ไอ้ทำไมมัน แค่เนี้ย โอเค อย่างนั้นก็ใช้ดาบใช้การ์ดอันนี้ต่อ slash โอเค ผมว่างานจีนก็คุ้มอยู่นะ ผมมองว่าคนคุ้มอยู่ในราคาของผม นี่ แยกล่าง ใช้คาถาลูโตะ อ้าว เซนเซอร์เป็นอะไรเนี่ย นี่นิวเชนก็ประมาณนี้เลยครับผม อันนี้เป็นการ์ดที่เอาไว้สำหรับหลบหนีนะคามุย แม่งเรียกแค่เสียศูนย์เลย Invisible ฮะ ตามนี้เลยครับ มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้ อย่าไปเอาอะไรมันมากครับ การ์ดดีเคดโอเค เรามาลองใช้กับพวก ผมมีตั้งแต่ ผมมีแค่ double ไปถึงบิวนะครับผม ผมไม่มีพวก เอ่อ อะไรล่ะ ไม่มีพวก อ้ายการ์ดเสียหมดแล้ว ผมไม่มีพวกยุค เอ่อ ของดีเคดตั้งแต่ริวคี เอ่อ ไม่ใช่สิ ไม่ ตั้งแต่คูกะยัน ยันอันนี้ผมไม่มีนะครับผม ผมมีตั้งแต่ ผมมีแค่การ์ด double แล้วมาใช้ให้หมดเลยนะครับ ยังไงมันคลิป เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป โอเค ใส่แล้ว ผมไม่ค่อยอยากถอดแล้ว โอเค เรามาเริ่มกะจาก double กันก่อนนะครับผม ไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่าการ์ดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค double โอเค มันก็จะมีแค่นี้ โอส โอเค ฟอร์เซ่ เราก็จะได้มาสไรเดอร์โฟเซ่มาแล้วนะครับทุกท่าน เสียงผมเป็นอะไรเนี่ยขอโทษดี โอเคเรามาลองวิซาร์ กดเร็วเกินไปหน่อย โอเคเราจะได้มาสไรเดอร์วิซาร์มาแล้วนะครับผม เราก็ใบที่สามใบต่อไปก็ไกมุ โอเค โอเคเราก็จะได้มาสไรเดอร์ไก่บูมาแล้วนะครับผม โอเค ผมชอบเสียงแปลงร่างมากเลยจากนั้นก็ มาสไรเดอร์ไร เราก็จะได้มาสไรเดอร์ไรมาแล้ว Ghost โอเค อ๋อผมลืมบอกไป ลำโพงมันอยู่ ตรงนี้นะครับผมลำโพง ผมลืมบอกขอโทษที จากนั้นเรามาดู X-Ray โอเคเราก็จะได้ มาสไรเดอร์ Ex-Aid แล้วนะ แล้วก็ใบสุดท้าย เป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุด มาสไรเดอร์ Build เราต้องใส่ให้สุดเลยนะ โอเค เรายังมีเรายังมีอีก สิ่งที่ทุกคน รู้ว่ามันมี ชิโอ อาจจะเละหน่อยนะโอเค ผมวางการ์ดได้แย่มาก โอเค โอเค แต่อันเนี้ยงานจีนจะมีสิ่งที่งานแท้ไม่มี <laughs> คือ ลันโดจิโอ มีการ์ดแกรนจิโอกับพวก มีการ์ดแกรนจิโอกับอันนี้ให้ เดี๋ยวเอามารีวิวให้หมดเลยนะครับผม เรามาดูกันเลย โอเค แกรนจิโอ ร่างขั้นสุดยอด แม่งยาวชิบหาย ผมจะไม่ใช้การ์ดนี้เป็นครั้งที่สอง ไม่ ไม่ใช้ตอนในคลิปละ ถ้าใช้อีกผมได้เป็นบ้าแน่ เอา เรามาลอง มาสค์ไรเดอร์ วี หนึ่ง โอเค โอเค มาสค์ไรเดอร์ อิชิโกะ โอเค เรามาดูคนต่อไป นี่เลย มาสค์ไรเดอร์ วี สาม โอเค เราก็จะได้ มาสค์ไรเดอร์ วี สาม มาแล้วนะครับผม จากนั้น เรามา เอาออก คนต่อไป สิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะมี Extreme Joker โอ้เห็นไหมมันมีด้วยอ่ะโอ้โห โอเคจากนั้นเราก็ ออก คนต่อไป Mask Rider D ดี เค Complete Form เสียงแสบแก้วหูมาก เสียงแม่งดังชีบหายแล้ว โอ้ย โอเค ใบนี้ผมแนะนำเป็นพิเศษเลยผมชอบมาก ได้ท่าตั้งแต่ยุคของเฮเซเฟสแรกทั้งหมดเลย นี่แหละ <laughs> การรีวิวที่ถูกต้องนี่ ยุคเฮเซหมดโอเค จบไปอีกหนึ่งใบ ใบต่อไปนี่เป็นใบที่อยู่ในเอ่อที่มา collab กับขบวนการเซนไตนะครับผม โอเค นี่เป็นการ์ดสองใบที่ ไม่มีตัวแต่มีการ์ดได้ไงก็ไม่รู้ ฮะ ก็โอเคครับ จบอีกหนึ่งใบ นี่ ใบต่อไป เสียงมันดังมากเลยนะต้องบอกไว้ก่อน ที่ทุกคนได้ยินคือโอ้โห ดังโคตร เรามาดู Final Attack กันเลยครับผมไล่ไปตั้งแต่ Double นะ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยท้ายคลิปว่ามันมีอะไรแปลกๆ เอ๊ะมันแปลก Extreme โอเค ใบต่อไปก็จะเป็น นี่เลย โอส โฟเซ่ สวิงไฟนอลราวของโฟเซ่ โอเค วิซาโต วิซา ใบต่อไป ไกมุ
ファイナルアタックライド。
เสียงมันจะดังไปไหนวะเนี่ย รู้งี้ทำตอนเช้าก็ดี โอเค ดูลาย อันต่อไป Ghost ผมจะปิดลำโพงอะมันดังเกิน เอ๊ะมันสแกนไม่ได้ยากขนาด
ファイナルアタックライド。
โอเค ใบต่อไป Exciter
ファイナルアタックライド。
บิลเดอร์
ファイナルアタックライド。
อันสุดท้าย ชิโอ ทุก ทุกคนคงจะรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไร ผมจะมาเฉลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว งานจีนกับ เอ่อ ดี โอ ดี เค งานจีนกับปืน ดี เอ็กซ์ งานแท้ <laughs> ที่มันมาจับคู่กันได้ยังไง ผมเองก็ยังไม่รู้เลย ก็ตามนี้เลยครับผมก็จะเป็นคลิปนะ โอเค ผมจะมาเฉลยท้ายคลิปนะครับว่า ไอ้ ท่าไม่ตาย final เมื่อกี้มันเป็นท่าของแกลน จี โอ ซึ่งมันไม่น่าจะมีของ จี โอ แน่ๆเลยดูจากสภาพแล้ว ก็ตามนั้นเลยครับผม แค่นี้แหละที่ผมอยากพูด โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะรีวิวอะไรแล้วช่วงนี้ โอ้ย งง โอเค บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย